ครับสวัสดีสมาชิกนะครับร้านวาวดับเพลิงนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับกล้องส่องกลางคืนนะครับ Night Vision นะครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวยี่ห้อ PARD นะครับผมตอนนี้สินค้าเหลืออยู่2ตัวนะครับ สินค้าเหลืออยู่2ตัวนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามารีวิวให้ชมนะครับ ก็มีลูกค้าฝากสั่งมานะครับจำนวน5ตัวนะครับก็จองไปแล้ว2นะครับลูกค้าเอาไปขายต่อนะครับผม เป็น digital night vision นะครับยี่ห้อ PARD นะครับผม พอดีลูกค้าฝากสั่ง5ตัวฝากสั่ง3ตัวนะครับแต่ว่า ต้องสั่งขั้นต่ำ5ตัวนะครับผมก็สั่งมาเหลืออยู่2ตัวนะครับเหลืออยู่2ตัว ของแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูนะครับ โดยรวมนะครับผม เป็นกล้องส่องกลางคืนนะครับมีไฟฉายอินฟราเรดในตัวนะครับผมสามารถปรับหลาความโฟกัสระยะไกลระยะใกล้ได้นะครับผมแล้วก็ปรับความคมชัดของสายตาได้นะครับถ้ามีปัญหาในสายตาสามารถปรับได้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้หมุนปรับในส่วนของปรับสายตานะครับ ตัวนี้นะครับปรับหลานะครับ แล้วก็ดูด้านหน้านะครับผมด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นไฟฉายอินฟราเรดนะครับปรับได้นะครับใช้งานระยะไกลระยะใกล้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นหมุนในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่จะเป็นของผ่านเลยนะครับผมแล้วก็จุดนี้นะครับจะเป็นจุดเลเซอร์นะครับผมจุดเลเซอร์โอเคนะครับหน้าเลนนะครับผม ก็ใช้งานไม่ยากครับ ปุ่มตรงนี้นะครับก็จากการใช้งานนะครับผม โอเคอันนี้ปรับโหมดกลางวันกลางคืนนะครับผมปรับได้หลายระดับนะครับอันนี้สามารถ ปรับซูมได้นะครับซูมได้นะครับบวกลบนะครับผมบวกลบซูมได้อันนี้ปิดเปิดเลเซอร์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นโหมดเปิดในส่วนของ Wi-Fi นะครับสามารถเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับเวลาเราส่องกล้องไปนะครับเราสามารถดูในหน้าจอมือถือได้นะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวถ่ายวิดีโอถ่ายรูปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปุ่มเมนูนะครับผม เมื่อกี้นะครับลืมให้ดูนะครับมันจะมี memory นะครับแล้วก็สายนะครับผมสายลิงก์นะครับตัวนี้สามารถใส่ memory ได้นะครับผมบันทึกนะครับวิดีโอนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของสายลิงก์นะครับเวลาเราดึงข้อมูลออกมานะครับ โอเคนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวน็อตนะครับยึดนะครับผมเวลาเราตั้งกล้องไว้เป็นในส่วนของขาตั้งนะครับผม โอเคนะครับ เรามาดูด้านในอีกนะครับ ของแถมนะครับ เปิดดูด้านในนะครับผมก็จะมีตัวนี้จะเป็นถุงนะครับถุงผ้านะครับสำหรับใส่ ตัวกล้องนะครับผม ประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นถุงผ้าใส่ตัวกล้องนะครับผมอันนี้จะเป็นแหวนนะครับผมเป็นแหวนรัดในส่วนของการจับกล้อง scope นะครับเราสามารถปรับได้นะครับว่าเราต้องการใช้จับกล้อง scope ขนาดที่เท่าไหร่นะครับผมปรับได้นะครับ อันนี้นะครับจะใช้ต่อตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวแหวนยึดนะครับกล้อง scope นะครับผม โอเคนะครับเป็นตัวแหวนยึดกล้อง scope นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูนะครับก็จะมีสายนะครับผมสายลิงก์นะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับจะเป็นสายลิงก์นะครับ สำหรับดึงข้อมูลออกมานะครับผม อันนี้จะเป็นชุด O-ring นะครับเป็นชุดซ่อมเปลี่ยนนะครับผมด้านในนะครับผม โอเคประแจนิดหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นเทปดำนะครับ ตัวนี้นะครับใช้สำหรับพันนะครับพันตัวกล้องนะครับผมเวลาเราหมุนไปนะครับตัวนี้มันไม่พอดีมันหลวมเกินไปนะครับเราสามารถใช้เทปดำพันทับได้นะครับผมโอเคนะครับ ต่อมานะครับเอกสารนะครับผม ใบรับประกันนะครับโอเคนะครับตามนี้นะครับสำหรับกล้อง Night Vision ตัวนี้นะครับ